สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปตามล่าการ์ดใหม่กันดีกว่า เป็นการ์ดตัวละครของไลน์ตัวที่3แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันว่าการ์ดใบนี้ความสามารถอะไร ผมก็ได้ตัวละครไลน์มา2ตัวแล้ว ก็คือหมีบาวกับโคนี่ ตัวนี้ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่านะ มาดูความสามารถกัน เจ้าตัวนี้นะครับ ความสามารถก็จะเป็น เมื่อมาถึงพื้นที่โอลิมปิก มีโอกาส 85% สร้างแลนด์มาร์ค และดูด และดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลัง4ช่อง ก็คือจัดงานนะครับ เหมือนพวกดาร์คโคอี้แล้วก็อีอันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะดีกว่า เพราะว่าหลังตาที่3ไปแล้วเนี่ย skill มันจะถูกปลุกขึ้นมาเป็น 95% ส่วนอีก skill หนึ่งของมันก็คือ เมื่อตกยังพื้นที่ที่มีสิ่งก่อสร้าง โอกาส 25% ไปยังเที่ยวรอบโลก และยกเว้นค่าผ่านทาง ตัวนี้ก็จะเหมือนบินของชาร์ลอตนะครับ ที่ว่าบินโคตรพ่อโคตรแม่บินประมาณนั้นแหละครับ คือบินจริงๆนะ skill นี้แบบต้องยอมอ่ะ บินจนหัวร้อนอ่ะ ก็น่าตามหาอยู่นะครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย เดี๋ยวไปดูกันว่าหายังไงไอ้หนอนตัวเขียวๆเนี่ยหายากแน่เลย เนี่ย ไอ้ตัวเขียวๆเนี่ย แล้วก็อะไรเนี่ย แพ็กการ์ดล้มละลาย แพ็กการ์ด victory แพ็กการ์ดท่องเที่ยวเหรอ ถ้าใครได้ คือถ้าใครสุ่มแล้วได้ตัวนี้แล้วก็ไม่มีอะไรทำก็เนี่ย เอาแพ็กการ์ดมาแลกก็ได้นะครับ อ๋อ ไอตัวธรรมดานี่เราต้องหาการ์ดใบเนี้ย อะไรเนี่ย เชลลี่มิสไซให้ได้5ใบ เราถึงจะได้ตัวธรรมดามา ในแพ็กการ์ดก็มีนะครับ ใครแพ็คมีของดองก็ ลองไปเปิดแพ็กการ์ดหาดูแล้วกัน เดี๋ยวผมลองเปิดสักหน่อยหนึ่ง ชื่อไม่ขึ้นว่ะ แสดงว่าไม่ได้ ไปขายก่อนครับ การ์ดเต็ม ขาย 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 ไป เดี๋ยวเราไปสุ่มหากันดีกว่า มาแบบแพ็กการ์ดพิเศษ200นะครับ จะได้ไหมเนี่ย <laughs> มีแววว่าจะเจ๊งหรือเปล่า ไป แพ็คแรก ขอหนอนได้ไหม ไอ้หนอนเอสเนี่ย หนอนเอสมา เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ขาดอะไรวะ เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่รู้ขาดอะไร โอ้ ขาด เอ็ดเวิร์ดกับหมวกกันน็อกนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปสุ่มต่ออีกแพ็คหนึ่ง ขอหนอนได้ป่าวะ เนี่ย เอ็ดเวิร์ดเนี่ย อยากได้เอ็ดเวิร์ดว่ะ เอ็ดเวิร์ดจงมา มา มา เอ็ดเวิร์ด มาให้กูหน่อย พวก ขาดว่ะ ก็ขาดไอ้การ์ดเอสอะ เดี๋ยวเราไปเปิดของแถมกันแล้วกันครับ ของฟรี ไอ้ของแถมกัน เอ๊ะ พูดยังไงวะ พูดแล้วงง <laughs> ไปเปิดของแถมกันแล้วกัน ตอนนี้เราขาดหนอนนะ ขอร้องขอให้ได้หนอนแล้วกัน เอ็ดเวิร์ด เอ็ดจงมา เอ็ดเวิร์ด มา เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ด คาดเอวว่ะ ขอเถอะ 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 ไม่ได้ว่ะ มันหาได้จากไหนมั่งวะเนี่ย ตอนนี้เราหมดไป 400 เพชรแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันหาจากไหน หาได้จากแพ็กการ์ดพิเศษ วัตถุดิบแลกเปลี่ยน เดี๋ยวดูกิจกรรมก่อน ไม่รู้มันได้จากไหน สำหรับเจ้า หรือว่าต้องสุ่มเท่านั้นน่ะ ไอเอ็ดเวิร์ดเอสเนี่ย ไอการ์ดเอสเนี่ย ปะไปสุ่มกันต่อ มาเหอะ เอ็ดเวิร์ดเอสมาให้หน่อย มาให้หน่อย เร็วเร็ว ขอแพ็คนี้มันต้องมาแล้วแหละ แพ็คเนี้ย มา นอนเอสอยู่ไหน โอ้โห เจ๊งว่ะ ไป อย่าไปยอมแพ้เรา เราต้องลุย มา มา มานอนเอส นอนเอส โอ้โห เจ๊งบอกว่ากู อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง เอ็ดเวิร์ดอยู่ไหน เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ด โอ้โห หมดไป1,000เพชรแล้ว เดี๋ยวไปเปิดของฟรีกันดีกว่า ของแถม ของแถม ไอ้หนอนเอสเนี่ยน่าจะได้ยากอยู่นะ ขอให้ได้จากของแถมแล้วกัน ขอให้ได้จากแพ็คที่มันแถมมาเนี่ย หมดไป1,000เพชรแล้วนะ เฮ้ย เห็นใจตูหน่อย มา หนอนจงมา หมวกกันน็อก เอาไปตีหัวมึงไง GM ถ้าทางจะเจ๊งว่ะเว้นนี้ ดูดิ ไม่มาเลยอะ เจ๊งแน่เลย เดี๋ยวเราไปแลก ไอ้นี่กันดีกว่า แลกแพ็คแถมกันดีกว่า เผื่อได้ไง เสื้อวินนี่มัน เยอะแท้ เอาไปแลกเสื้อวินเนี่ย แลกอะไรเนี่ย แพ็คการ์ดล้มละลายนะ ปะแลกเลย มา ความรู้สึกเหมือนจะเจ๊งนะเว้นเนี่ย หนอนแม่งยากว่ะ หมด ตอนนี้ผมหมดไปแล้ว1,000เพชรนะครับ ป่ะ สุ่มต่อ หนอนตัวเขียวๆนึงมาหากูหน่อยได้ไหม มาเหอะ มาเร็วเร็วเร็ว เหมือนจะเจ๊งอ่ะ 1,400แล้วนะครับ ผมหมดไป 1,400โห ไม่มาเลยว่ะ ไป หาของฟรีต่อ ก็เว้นนี้นะครับ ไอ้หนอน เอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเอส น่าจะหายากที่สุดนะ ก็หมดไป 1,400 แล้ว ขาดมันอยู่อันเดียวเนี่ย ถ้าได้มันก็ปิดเว้นเรียบร้อยเลย เอ็ดเวิร์ดมา เอ็ดเวิร์ด อยู่ไหน เอ็ดเวิร์ดมา ผมว่าเว้นนี้กินแห้วอ่ะ <laughs> หมวกกันน็อกอีกแล้ว ป่ะ สุ่มต่อ ผมว่าแพ็คเนี้ยมันต้องมาได้แล้วนะ 1,600 แล้วอ่ะ มันต้องมาดิ ไม่มา มา 1,800 กูขอแค่หนอนใบเดียวเนี่ย มึงให้ไม่ได้ใช่ไหม ฮะ มา 2,000 เลย โอ้ การ์ดเต็มว่ะ ไปแลกก่อนแล้วกัน ซากุระ หมวกนี้โคตรเยอะอะ แลกแม่งเลย โอ้ย อีเวนต์นี้รู้สึกจะชอกช้ำนะผมเนี่ย โคตรชอกช้ำเลยอะ <laughs> ตายตาย ไปสุ่มต่อ มาให้หน่อยเฮ้อะ การ์ดเอสเอ๋ย หมดไป 2,000 แล้วอ่ะ ไม่มาเลย 2,200 อ่ะ 2,200 แล้วอ่ะ <laughs> ไอ้หนอนใบเดียวแม่งล็อกไว้แน่ เพชรก็ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆนะเดี๋ยวนี้ ลงแพททีไรนี่แบบหัวร้อนทุกทีเลย
ฝนตกเลยอย่าให้มานะ
ไปเดี๋ยวเราไปแพ็คแถมกัน หนอนมา มาเถอะ มาเถอะ เหมือนจะเจ๊งนะเว้นเนี่ย
ยัง
หมดไป 2,200 แล้วยังไม่ได้เลย ดูดิ แพ็คแถมก็ได้แต่อะไรไม่รู้
ยังไม่ได้เลยเหรอ
แลกต่อ
ฮะ อะไรอะเจ๊
มึงใบเดียวเนี่ยให้กูไม่ได้ บ้าเอ้ย จะได้ไหมเนี่ย เอ็ดเวิร์ดมา เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ด มาให้หน่อย มาให้หน่อย เหมือนเอาเพชรไปทิ้งเลยว่ะ ไม่มา ก็หมดเกือบจะ 3,000 แล้วแหละ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปคิดก่อนว่าจะตามหาต่อดีไหม หรือจะพอแค่นี้ เจ๊งครับเจ๊ง